บ่าวใส่พอพี่น้องคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับ มื้อนี้มีภารกิจเด้พี่น้องครับ หนองศาลาสตอรี่ของเฮาคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ได้เวลาแล้ว หลังจากที่ฤดูกาลนี้มาถึง เขายืนต้นมาแล้วครับ ข้าวอีเตี้ยก็คือได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ให้พี่น้องเห็นนี่ โอ้ย สองอุ้มแล้วพี่น้องครับ สองอุ้มงามๆเลย อยู่ทางหน้านี่ก็คือที่เหลือเด้อพี่น้อง เดี๋ยวต้องรอเบิ่งละว่ามันสิออกมาสถานการณ์แบบใดพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งแล้วก็น่าสิได้หลายอยู่แล้วพี่น้องครับ เพราะว่าข้าวยังแน่นอยู่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งมุมนี้ดีกว่า ไปติดตามไปพี่น้อง ส่วนนี้เป็นเถียงนาน้อยเด้พี่น้องครับ นี่ ของแท้อยู่แล้วครับ หม่องนี้ครับ นี่แหละครับ เป็นพื้นที่เอาไว้พักผ่อนยามเวลาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ อยู่แถวนี้ครับ หนองศาลาครับ บรรยากาศดีแต่ใดพี่น้องครับ ก็พอได้พักผ่อนหย่อนใจแล้วพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศ ให้พี่น้องเห็นครับ บรรยากาศนี่ครับ คือรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวเป็นมุมเป็นหม่องอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ย ข้าวแม่อ่อนซ้อนเด้พี่น้องเนาะ แล้วก็ช่วงเดือนหน้านี่เข้าสู่ช่วงปีใหม่นี่ ตรงนี้พื้นที่ข้างหน้านี่สิเป็นพื้นที่ที่ นี่แหละครับพี่น้องครับ แคมปิ้งทุกปีครับพี่น้องครับ ติดตามบ่าวใส่ไป <laughs> นี่ครับ กางต่อกางเต็นท์ก็อยู่แถวนี้แหละครับ เป็นพื้นที่ที่ใช้ตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็สิบ่ได้มีอิหยัง ตรงนี้ก็สิปล่อยไว้นะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้มันบ่มีน้ำ นี่พี่น้อง พี่น้องเห็น เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งข้างล่างกันนะ มันเป็นจั่งใดนี่พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นข้าวต้นหยังชัดๆอยู่ นี่พี่น้องครับ หลังจากเกี่ยวไว้บางส่วนนี่ นี่พี่น้อง โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ออนซอนบ่ นี่ เป็นต้นยืนหนาติ๊กเลยพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ย มาตรฐานอีหลี แล้วก็เป็นนี่แหละครับพี่น้องครับ จากนี้ก็สิเป็นการเอาเฟียงเอาหยังอยู่เด้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สิวางแผนดอกพี่น้องครับ ก็สิพอได้อยู่เฟียง นี่ก็เป็นพื้นที่ 5 ไร่โดยประมาณพี่น้องครับ นี่ นี่พี่น้องเห็น ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดนำ บ่าวใสก็เลยได้มาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งแบบนี้มันก็เป็นความใกล้ชิดอันหนึ่งที่เฮาได้ลงมาเด้พี่น้องครับ ที่ไกลเลยนี่ รถเกี่ยวก็รถเกี่ยวรุ่นน้อยเด้พี่น้อง อันนี้เป็นรถเกี่ยวรุ่นน้อยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ได้อุ้มละตันละตันขึ้นไปอยู่ ให้พี่น้องติดตามเบิ่งว่ามันสิได้หลายปานใดพี่น้องครับ นี่ครับ มันสิได้หลายปานใด ที่จบอยู่ที่ใดครับ ปีที่แล้ว 5 ตันนี่แหละพี่น้องครับ หรือประมาณห้าอุ้มครับพี่น้องครับ เดี๋ยวปีนี้มาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้เท่าใด เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเด้อ หลังจากเพิ่นแล้วพุ้นละ พร้อมใส่ก็สิเข้ามาอัปเดตพุ้นละพี่น้อง นี่ครับ เอ้ย แน่นอนว่าทีมงานไก่ต้มเด้อ สอละเดียว นี่พี่น้องเห็น เก็บเป็นช่วงเป็นช็อตไปละพี่น้องครับ เพราะว่านี่ก็เป็น วิธีของรถเกี่ยวเพิ่นเก็บเป็นโซนรายละเอียดรายละเอียดไป อ่ะ ไป พร้อมใส่กับศิลาไปส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวค่อยๆมานะ ตามฤดูกาลไปนะครับ ม่วนซื่นโฮแซวกันไป บ่ว่ากันนะครับ อาจสิม่วนแน่หัวแน่ พอได้เป็นวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยามหาปูหาปลาก็สิอัปเดตกันไป นี่ครับ นี่บ่าวใสก็สิลาไปแล้วครับ อยู่หนองศาลานี่แหละ เดี๋ยวเก็บภารกิจจักหน่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับพี่น้องครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ